ยามที่เราไม่ไหวเนี่ยใครจะดูแลเรา
ครับ
ไอ้ยามดีๆเราก็ไม่เคยไปแลเขา ไอ้ยามดีๆก็ไม่เคยไปช่วยเหลือเขา
ครับ
แต่เวลาเราแย่เราจะให้น้องคนนี้ช่วยพี่คนนี้ช่วยเพราะอะไร
อืม
เพราะเราอย่าใช้ชีวิตแบบประมาท
ครับ
นี่ฟังครูบาอาจารย์เนี่ยเปรียบเหมือนครูนะ
ครับ
เนี่ยฟังธรรมะไปด้วยว่าอาจารย์เจี๊ยบหลวงพ่อเจี๊ยบบรรยายเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ด้วยนะ
อืม
พรุ่งนี้ล่ะ เราจะไหว้ครูบาอาจารย์
ครับ
นาจะอัญเชิญพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาประสิทธิการิยตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาพังพวันตุเตพวันตุเม เราจะอัญเชิญพระพุทธมาอยู่เหนือผมพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวา แม่พระคงคาจงมาเป็นน้ำลายคุณพระพายจงมาเป็นลมปากคุณพญานาคจงมาเป็นสร้อยสังวาลคุณพระการจงมาเป็นดวงใจ ลูกจะทำสิ่งหนึ่งประการใดพูดใดภายใดอักขระเลขยันต์วานยาตำรับตลาที่ลูกกล่าวไป ขอให้มันเป็นไปตามปาก